ท่านผู้ชมดูโอ้โห อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้ แล้วมันพันอะไรขนาดนี้อ่ะท่านผู้ชมรอยดึง แต่ไม่อยู่เนี่ยเนี่ยนี่เอ้าอยู่นี่อุ้ย เอ้า อุ้ยในการในการปลาดุกอีกแล้วท่านผู้ชม นี่ฮะ สุดยอด มามานี่ โอ้โหนี่ อะไรอะไรอุ้ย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  อะไรครับอะไรครับ ตัวอะไร ไหน อยู่ไหนครับ โอ้โหโน่นโน่นโน่นเอาอีกแล้วเอาแล้วนี่นี่นี่ โอ้ปลาดุกใหญ่แล้วปลาดุกใหญ่แล้วอ้าว สองตัวแล้วครับผม เอา เอาเรื่องเอาเรื่องนี่นี่ นี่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  อะไรครับอะไรครับ ไหน เอาละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีโดน โดนโอ้โหหนึ่งไงไงท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย ปลาดุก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  ปลาดุกเหลืองแล้วปลาดุกเหลืองแล้วนี่ท่านผู้ชม โอ้ยนี่ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ในช่วงบรรยากาศยามเย็นๆครับผม <laughs> ก็มา ปักเบ็ดด้วยกันนะผมวันนี้เป็นวันที่สองแล้วฮะที่ผมมาปักเบ็ดนะผมก็จะมาหมายอีกหมายหนึ่งผมว่าตรงเนี้ยน่าจะมีปลากันค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมไปโอ้โหเสียงฮุบกันตอนช่วงกลางคืนนี่กุบกับกุบกับกุบกับเลยท่านผู้ชม นี่ครับผมก็เบ็ดนะฮะสำหรับเบ็ดนะผมเนี่ยฮะก็จะเป็นเบ็ดนี่ครับผมเอามา เอามาอยู่ที่สามสิบห้าหลังผมเป็นเบ็ดทรงมารุไซโก้ผมนะเบอร์สิบสามนะแล้วก็เหยื่อนี่ผมนี่ เนี่ย ไส้เดือนผมนี่ฮะ นี่เลย <laughs> ก็นี่ครับผมเราจะมา พักกันอยู่ตรงนี้นะผมเนี่ยกระหน่ำตรงนี้นะฮะผมเนี่ยเออแล้วก็เดี๋ยวจะลองหาดักหนูเลยครับผมเนี่ยดักหนูไว้สักสามสี่หลังผมเผื่อมีตัวนะ <laughs> เอาไว้ย่างตอนช่วงกลางคืนผม <laughs> เผื่อมีตัวเออก็ดีนะผมเนี่ยถ้าลองมีหนูย่างด้วยอะไรด้วยผมว่าน่าจะเข้าท่าเลยนะนี่ <laughs> ก็ถ้าได้ปลามาก็จะย่างปลากันด้วยนะคืนนี้ผมอ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูหมายนะแต่ช่วงกลางคืนเนี่ยเออ เบ็ดผมใช้ไส้เดือนเนี่ยผมจะมาลงตอนช่วงให้มันมืดก่อนนะถ้าลองไม่มืดนี่คือ <laughs> ปลาเล็กมันตอดหมดนะฮะมันไม่ได้กินผมต้องรอให้มันมืดแล้วเดี๋ยวผมจะเกี่ยวเหยื่อแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะปักเบ็ดไว้รอก่อนนะฮะปักเบ็ดไว้รอก่อนเลยแล้วเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวผมไปเกี่ยวใส่นะผม หมายอยู่นู้นนะกระต๊อบที่สองนะผมนู้นนะกระต๊อบอันนี้กระต๊อบแรกผมกระต๊อบที่สองนะตรงนู้นเลยแล้วผมจะจอดรถอยู่ตรงนี้นะนี่ฮะก็อาจจะห่างสักหน่อยผมไป ไปปักเบ็ดด้วยกันท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมเราปักกันสักหลังหนึ่ง ปักให้ดูสักหลังหนึ่งนะ <laughs> นี่เลย จริงๆแล้วผมจะเกี่ยวตอนมืดฮะเดี๋ยวผมจะปักปักคันเบ็ดไว้รอแล้วฮะเดี๋ยวพอมืดปุ๊บผมจะเริ่มเกี่ยวเหยื่อลงเลยนะ ไม่ยากผมปักในนาเนี่ย อืมเรียบร้อยท่านผู้ชมแค่นี้นะ จัดไปแล้วเดี๋ยวนู่นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงยามผมพามารับชมผมโอเคฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูป่าด้วยกันนะฮะ ไปดูหนูมาแล้วหนูยังเงียบอยู่เลยโอ้สงสัยจะไม่ได้มีหนูย่างให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วเนี่ยเนี่ยก่อไฟไว้เดี๋ยวเราไปดูปลากันดีกว่าอาจจะได้ปลามาย่างกันนะผมไปฮะเดี๋ยวผมพาลุยกันเลย เราดูหลังหลังผมรีวิวเลยท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> นี่ท่านผู้ชมดูโอ้โห อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้ แล้วมันพันอะไรขนาดนี้อ่ะท่านผู้ชม <laughs> อุ้ย ยังอยู่ไหมเนี่ยมันคือ เดี๋ยวไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชม <laughs> อย่างนี้น่ามันน่าจะเป็นปลาไหลนะท่านผู้ชมเนี่ย ลองสาวๆดูก่อนนี่ โอ้ย มันพันอะไรขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยจะอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อน โอ้โหนี่นี่นี่ท่านผู้ชมโอ้ ตัวเบ็ด โอ้หลุดเฉยท่านผู้ชมเนี่ย เฮ้ย เสียของเลยท่านผู้ชม เอาไม่เป็นไรไม่อยู่ไม่เป็นไรเอาอันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาเกี่ยวฮะไปดูต่อ หลังนี้ เอาโอ้โห ตายแล้วท่านผู้ชมนี่ โอ้ตัวเล็กก็กินกลืนด้วยท่านผู้ชมนู่นน่ะ <laughs> เอาตัวนี้ปล่อยไปก่อนไปดูต่อเลย ไปหลังนี้ล่ะ หลังนี้เป็นไง หลังนี้ โอ้มันเล็กเกินนี่โอ้อันนี้ปลานี่นี่ท่านผู้ชมตัวนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะเนี่ย นี่ โอ้ นี่ ปลาเนื้ออ่อนตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้เอาหน่อยเอาเอาก่อนเอาก่อนปลาเนื้ออ่อน นี่ จัดไปครับผมเนี่ยตัวแรกฮะปลาเนื้ออ่อน <laughs> ไปไปเลยไปเลย ยังไม่มีตัวเลยเนี่ย นี่นี่ท่านผู้ชม หลังนี้เขย่าเขย่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเอาอะไรเนี่ย ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วท่านผู้ชมนี่นี่นี่ โอ้ปลาเนื้ออ่อนทั้งนั้นเลยนี่ อุ้ยตัวนี้สวยนี่นี่ โอ้นี่ เอาละเอาละ นี่ฮะ เอาเนื้ออ่อนสองตัวแล้วท่านผู้ชมโอ้โห นี่ โอ้สุดยอดสุดยอด แสดงว่าปลาเนื้ออ่อนเยอะนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ท่านผู้ชม นะ อ้าวโอเค สองตัวแล้ว หลังนี้ หลังนี้เป็นไงเดี๋ยวเราดูดู หลังนี้ ไม่อยู่ หลุดเที่ยง หลังโอ้โหนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้โอ้คันเบ็ด หัวปักเลย ยังเปียกๆอยู่มั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย อยู่ไหมเอ้า โอ้ยหลุดเลยเนี่ย หลุดโอ้ อะไรเนี่ยโอ้โห หัวปักจะหลุดเฉยเลยโอ้ หลังนี้นี่นี่ท่านผู้ชมอยู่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 นู่นนู่นนู่นเอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องนี่นี่ นี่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  อะไรครับอะไรครับ ไหน เอาละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีโดน โดนโอ้โหหนึ่งไงไงท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย ปลาดุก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  ปลาดุกเหลืองอีกแล้วปลาดุกเหลืองอีกแล้วนี่ท่านผู้ชม โอ้ยนี่ โอ้ไซส์สวยไซส์สวยอีกแล้วนี่ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ไซส์ปลาดุกขนาดเนี้ยกำลังย่างเลยท่านผู้ชมได้ย่างได้ย่างแล้วได้ย่างแล้ว นี่ฮะ เอา อย่างน้อยมีปลาย่างแล้วทีเนี้ย โอ้เดี๋ยว นี่เรียบร้อยอ่ารูดเลย เอาไปดูต่อเลยท่านผู้ชม หลังนี้สายดึงบิดไปเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห ไม่อยู่ฮะโอ้โหถ้าอยู่แล้วสวยเลยนะ ไม่อยู่ไม่อยู่ท่านผู้ชม นี่นี่นี่โอ้โหนู่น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  อะไรอะไรอุ้ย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  อะไรครับอะไรครับ ตัวอะไร ไหน อยู่ไหนครับ โอ้โหนู่นนู่นนู่นเอาอีกแล้วเอาแล้วนี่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  โอ้ปลาดุกใหญ่แล้วปลาดุกใหญ่แล้วอ้าว สองตัวแล้วครับผม โอ้โหโอ้ยโอ้ยใจเย็นเย็น นี่นี่อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวนี่นี่นี่ เดี๋ยว วิ่งขึ้นมาเรียบร้อยนี่โอ้ยตัวเหลืองเต๋ยเลยท่านผู้ชม <laughs> อย่างนี้ เอา เนี่ย โอ้แต้มสองแต้มสอง โอ้ยตัว โอ้ยังสวยอ่ะ เหลืองดีมาก เบ็ดจะหมดแล้วเนี่ยเบ็ดเหลืออยู่แค่ สองหลังมั้งเนี่ย เอานี่เกือบหลุดเลยเนี่ย <laughs> ไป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 ต่อเลยต่อเลย นี่ฮะ ดูนี่หลังนี้ หลังนี้หลังนี้หลังนี้ เป็นไงเป็นไง หลังนี้ไม่อยู่ท่านผู้ชม ไม่ ไม่ติดไม่ติด หลังทางนี้ หลังนี้หลังนี้ หลังนี้หัวปักท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เบ็ดหัวปักเบ็ดหัวปัก เบ็ดหัวปัก เป็นไงครับ หัวปักโอ้โหไม่อยู่ท่านผู้ชมนี่โอ้ ไม่อยู่เฉยเอาไปดูอีกหลังนึง อีกหลังนึงอยู่เนี่ย หลังนี้หลังนี้ เอา นี่นี่นี่อยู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 ่เอามีอยู่มีอยู่ นี่ นี่ เอาเนื้ออ่อนอีกแล้ว เอ๊ะปลาเนื้ออ่อนเยอะนะเนี่ย โอ้ตัวนี้เป็นไงเนี่ยกินถึงไหนเนี่ย โอ้ยตัวปลาโอ้โห ย้ายฝั่งนู้นมาทางนี้บ้างเนาะอ้าวพี่นะ เอาโอเค ก็เดี๋ยวเราดูหลังแรกกันเลยฮะโอ้หลังแรกเอาเลยท่านผู้ชมเนี่ย นี่ฮะ นี่รอบแรกนะครับผมปลารอบแรก อยู่นี่อยู่เลย อึ๊บ นี่ฮะโอ้เนี่ย นี่โอ้ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ นี่ฮะ สวยงามสวยงามนี่ฮะ แสดงว่าปลาเนื้อโอ้ปลาเนื้ออ่อนค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเต็มปากเลยอ่ะ นี่โอ้ยอ๋อ อ๋อ นี่ <laughs> เอาไปอันนี้เดี๋ยวผมกลับมาเกี่ยวเนี้ยไป หลังนี้สายเอียง เอ้านู่นนู่นอะไรเนี่ยโอ้ปลาช่อนน้อยนะท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ย <laughs> เอาปล่อยไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมกลับมาเกี่ยวอะ หลังนี้ มีรอยดึงนะเนี่ย มีรอยดึงแต่ไม่อยู่เนี่ยเนี่ยนี่เอ้าอยู่นี่อุ้ยนั่นเอ้า อุ้ยได้การได้การปลาดุกอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้พันพิษมาพันพิษมา หลังนี้ของพันพิษด้วยเนี่ยที่ปักด้วยเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอด อุ้ย โอ้อย่างแน่นนะ โอ้ปลาดุกอีกแล้วนี่ท่านผู้ชมนี่นี่ โอ้โหนี่นี่ นี่ฮะ สุดยอด มามานี่ โอ้โหนี่ โอ้ตัวใหญ่กว่านี่อีกนะฮึบ นี่ฮะ สุดยอดสุดยอด มาปลาดุกตัวตัวที่ที่สามนะเนี่ย นี่ อ้าวนี่นี่ ไป
อืม
หลังนี้เฮ้ยนู่นนู่นท่านผู้ชมเอาเอาอยู่เอาอยู่ นู่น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 นะ นะ อะไรอะไร เอาเอาอย่างนี้ได้การได้การนี่ฮะ อะไรนะครับเนี่ย หุยหุยอะไรเนี่ยโอ้ โห นี่โอ้โหปูบ้าโอ้ โอ้ ปลาเนื้ออ่อนนะผมเนี่ยโอ้ย ตายเลย ปูกินไปจน <laughs> นึกว่าอะไร ดึง อือหือ เสียไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่เข้าท่าแล้วท่านผู้ชมเนี่ยปูกัดซะเละเทะละเอาไปดูต่อเลย โอ้โอ้ติดกันเลยนี่นี่เฮ้ยนี่นี่ โดนโดนเอ้า อะไรอีกแล้วเนี่ย เอามีโดนอีกแล้วนี่ ปลาอะไรเนี่ยเอ้าปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ทำไม ปลาเนื้ออ่อนเยอะน่าดูเลยนี่นี่นี่โอ้โห เอาอีกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมนี่ ปลาเนื้ออ่อนทั้งนั้นเลย โอ้โหนี่ เดี๋ยว ปลดได้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะเดี๋ยว นี่ นี่ฮะโหชูชีสุดยอดแล้ว เนี่ย อ่ะไป นี่นี่นี่เดี๋ยวยกยกเอาเยอะเอาเยอะนี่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  อะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว เนื้ออ่อนมั้งน่ะ
อืม
เอาอีกแล้วอ่ะเนื้ออ่อนอีกแล้วโอ้นี่ อะไรเฮ้ยไม่ใช่ โอ้ปลาขยง เอามันมายังไงเนี่ยในนาก็มาเลยเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้หลายแต้มเลยผมเอาไป โอ้สำหรับรอบกลางคืนผมเนี่ยปลาดุกสามตัวผมเนี่ยปลาดุกสามตัวปลาเนื้ออ่อนหนึ่งสองสามสี่ ปลาขยงหนึ่งครับผมเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดเลยก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนช่วงเช้าผมก็เดี๋ยวเรามาดูฮะว่าจะมีแต้มกันเพิ่มอีกครับผมเฮีย ก็เดี๋ยวเรามาดูปลาด้วยกัน เอา ปักไว้เนี่ยเมื่อคืนนี้ผมย้ายมาอันนี้หมดเลยฮะอันใหญ่หมดเลยผมว่าปลามันน่าจะอยู่กันอันลึกเนี่ยนะนี่ครับผมไปเริ่มดูเลย หลังแรกเป็นไง หลังแรกฮะ นี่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 อะไรอ่ะ เอ้ามีนี่เดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าไม่มีท่านผู้ชมเอาอยู่อุ๊บอุ๊บอืม ปลาอะไรเนี่ยโอ้ นี่ปลาเนื้ออ่อนเยอะท่านผู้ชมนี่ เอ้าแจ๋วดีครับอย่างงี้ มีแต่ปลาเนื้ออ่อนนะเนี่ย เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปหลายตัวเลยนะปลาเนื้ออ่อน โอ้มันมามันมามันมาตามคลองผมเนี่ยมันขึ้นนะมันบืนขึ้นนามา แจ๋วครับนี้ ไปแต้มแรกครับผมเนี่ยสวยเลย ไปดูต่อ หลังนี้อ่ะ เอ๊ะหลังนี้แหละพันๆท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ ฮะนู่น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 โอ้โหโอ้โห อะไรโอ้โหปลาหมอปลาหมอท่านผู้ชม เอ้าโอ้โหเรียงเรียงหลังกันเลยนี่โอ้โห <laughs> แล้วดูเถอะท่านผู้ชม กินคืนอีกแล้ว ปลดได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย ลองดูก่อน อ่ะหลังนี้ หลังนี้แลคันเปียกๆนะเนี่ยเปียกๆมีตัวไหมเนี่ยอุ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้นู่นนู่นนู่นอะไร เอาอีกแล้วผมว่าแล้วใครคันเปียกๆเนี่ยได้การตลอดอะไรครับโอ้โห โอ้ยแหยง มันมายังไงวะเนี่ยแหยงเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ อืม เนี่ย โอ้โหไซส์กำลังสวยเลยโอ้โหกินคืนไหมเนี่ย อีกแล้วเลยท่านผู้ชมโอ้โหนู่น กินกลืนเลย หลังนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูดิ หลังนี้ยังไงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย อะไร เลย คัน โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยนี่ ท่านผู้ชม เป็นไงครับ โอ้โหอย่างใหญ่อย่างใหญ่ เห็นไหม โอ้โหตัวนี้สุดยอดแล้วเนี่ย โอ้โหให้มันได้อย่างนี้เถอะเนี่ยเนี่ย นี่ ยอดสุดยอด นี่ วันนี้ เมื่อคืนนี้ได้ไป สามตัวนะฮะ โอ้เช้ามามีอีกตัวอีกท่านผู้ชมโอ้แสดงว่าปลาดุกเยอะน่าดูเลยเนี่ยท่านผู้ชม ปลาดุกเหลืองทั้งนั้น โอ้โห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  นี่ โอ้โหอย่างใหญ่ท่านผู้ชมนี่โอ้ตัวตัวนี้เกือบครึ่งโหลนี่ท่านผู้ชมโอ้ใหญ่พอแขนนี่อะไป ดูต่อโอ้รอบอ่านแล้วฮะเช้ามาไม่จะว่าไปก็ได้อยู่นี่ฮะผมโอ้กี่ตัวเนี่ยปลาหมอหนึ่งตัวผมปลาดุกหนึ่งตัวปลาขยงหนึ่งตัวปลา ปลาเนื้ออ่อนหนึ่งตัวผมเนี่ยฮะเมื่อคืนนี้ปลาดุกสามปลาเนื้ออ่อนอีกสี่ <laughs> ปลาอะไรอีกอะเมื่อคืนนี้หลายตัวอยู่นะครับผมเนี่ยโอ้ก็สุดๆนะผมเนี่ยถือว่าถ้าลองเดินเกี่ยวเหยื่อทั้งคืนนะผมเนี่ยปลามันกินทั้งคืนนะครับผม ก็เย็นนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะมาลงตรงฝั่งนี้นะเนี่ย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 ตรงนี้เป็นอันลึกมีอันลึกอยู่สองอันมีอันข้างหลังอีกอันหนึ่งอันนู้นอีกอันหนึ่งผมว่าอันนู้นก็น่าจะมีผมเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่าตอนช่วงเย็นผมจะมาลงอีกว่ามันจะมีแต้มกันไหมนะครับผม <laughs> เอาอย่างนี้เลยก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม